เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้กันนะครับวันนี้ผมมี3เทคนิคหรือ3ทางออกที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องติดแบ็คลิสต์หรือเครดิตบูโรนะครับวันนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะมีภาระที่จะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับแล้วถ้าเราผ่อนรถเนี่ยผ่อนไม่ไหวจะทำยังไงกันดีล่ะครับเพื่อที่ไม่ให้เราเนี่ยติดแบ็คลิสต์หรือเครดิตบูโรนะครับ ครับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับหลายกิจการก็หยุดชะงักหรือเลิกกิจการหยุดงานนะครับเพื่อรอให้บริษัทหลายๆแห่งเนี่ยกลับมาดำเนินการอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้นะครับมนุษย์เงินเดือนเนี่ยที่มีรายได้เพียงเงินเดือนอย่างเดียวนะครับปกติเงินเดือนเราได้รับ 100% แต่วันนี้อาจจะเป็น0 บาทแต่รายจ่ายของเราในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับก็ยังมีเท่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทางออกอย่างไรเราลองมาดูกันนะครับ ในกรณีที่เราผ่อนรถไม่ไหวเนี่ยวิธีการนะครับ วิธีที่1ก็คือเราจะต้องสำรวจดูความสามารถในการผ่อนของเรานะครับว่า เรามีความสามารถในการผ่อนมากหรือน้อย และจะอยู่ในภาวะแบบนี้เนี่ยไปนานแค่ไหนเช่นผ่อนได้เดือนละ 3,000 บาท นะครับแล้วจะผ่อนแบบนี้ไปได้ประมาณ6เดือน ก็หมายถึงว่าเราจะต้องมาวิเคราะห์ตัวเราเองนะครับว่ารายได้ของเราเนี่ย สามารถจะผ่อนแบบว่าไม่เป็นแบ็คลิสต์ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่เป็น NPL เนี่ยได้ประมาณกี่เดือน หลังจากนั้นในข้อที่2นะครับเราก็จะต้องเตรียมข้อมูลผลกระทบที่เราได้รับนะครับแล้วก็หลักฐานประกอบเช่นหลักฐานแสดงรายได้ค่าใช้จ่ายก่อนและหลังได้รับผลกระทบดูว่ามูลค่ารถยนต์ที่เป็นหลักประกันมีราคาสูงหรือต่ำกว่าภาระหนี้แค่ไหนเช่นรถกระบะยี่ห้อ A ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 300,000 บาท ยอดหนี้คงค้างไฟแนนซ์ ก็คือ 250,000 บาทเป็นต้นนะครับจะต้องเตรียมข้อมูลต่างๆเหล่านี้ให้พร้อม 3. เราจะต้องรีบติดต่อสถาบันการเงินหรือไฟแนนซ์เพื่อขอปรับโครงสร้างหนี้โดยส่วนใหญ่นะครับไฟแนนซ์เนี่ยก็จะมีแนวทางในการช่วยเหลือลูกหนี้ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราประมาณการวิเคราะห์ตัวเราแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมข้อมูลหลักฐานต่างๆที่ได้รับผลกระทบเรียบร้อยแล้วรีบติดต่อสถาบันการเงินหรือไฟแนนซ์นั้นเลยนะครับซึ่งวันนี้ในแต่ละไฟแนนซ์ในแต่ละสถาบันการเงินเนี่ยก็จะมีแนวทางการช่วยเหลือเช่นเรื่องของการปรับลดค่างวดลงไปนะครับหรือยืดเวลาการผ่อนชำระออกไปขยายเวลาให้ยาวออกไปนะครับ เสนอผ่อนชำระแบบขั้นบันไดก็ได้นะครับเช่นผ่อนจำนวนน้อยๆในช่วงที่เรามีปัญหาในช่วงโควิด -19 นะครับแล้วก็ค่อยๆปรับเพิ่มสูงขึ้นเมื่อปัญหาต่างๆเบาบางลงเพื่อให้เหมาะสมกับความสามารถในการผ่อนชำระของเรานะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางต่างๆนะครับ แต่ตรงนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าการขยายระยะเวลาผ่อนออกไปเนี่ย ก็จะส่งผลให้ภาระจำนวนดอกเบี้ยมีจำนวนสูงมากขึ้นด้วยส่วนค่างวดจะปรับลดลงได้มากแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมูลค่าหลักทรัพย์และความสามารถในการผ่อนของลูกหนี้เป็นสำคัญนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กับไฟแนนซ์กับสถาบันการเงินเนี่ยจะต้องรีบดำเนินการนะครับก่อนที่จะเริ่มค้างชำระ เพื่อเป็นการรักษาประวัติเครดิตของตนเองนะครับที่จะปรากฏอยู่ในข้อมูลของบริษัทแบ็คลิสต์และข้อมูลเครดิตแห่งชาติด้วยที่เขาเรียกกันว่าเครดิตบูโรนะครับ เพราะว่าการปรับโครงสร้างหนี้นะครับก่อนที่เราจะกลายเป็นลูกหนี้ NPL หนี้ค้างเนี่ยนะครับ ได้รับการยกเว้นไม่ต้องรายงานการปรับโครงสร้างหนี้ไปยังบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้เป็นหนี้เสียแล้วเรามาปรับโครงสร้างหนี้ตรงนี้นะครับเขาก็ไม่รายงานข้อมูลเข้าไปนะครับแล้วเราก็ไม่ถือว่าเป็นผู้ที่เป็นลูกหนี้ NPL ใน ข้อมูลของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติด้วยนะครับ ต่อมานะครับหากผ่อนไม่ไหวเนี่ยจำเป็นจะต้องคืนรถเราจะต้องทำอย่างไรนะครับก็มี2ทางเลือกด้วยกัน1นะครับกรณีที่มูลค่ารถยนต์เนี่ยสูงกว่าหนี้ ตรงนี้เราควรพิจารณาตัดใจลดภาระนะครับด้วยการขายรถยนต์คันดังกล่าวไปเลยนะครับ โดยใช้วิธีขายให้กับเต็นท์หรือขายดาวเพื่อให้ผู้ซื้อรายใหม่เนี่ยมารับโอนสัญญาเช่าซื้อไปผ่อนต่อ นะครับทั้งนี้ข้อดีของการโอนสัญญาเช่าซื้อก็คือไม่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มซ้ำซ้อนเนื่องจากค่างวดเดิมนะครับมีการคิดภาษีมูลค่าเพิ่มรวมอยู่แล้ว และก็แน่นอนนะครับย่อมดีกว่าการปิดบัญชีเดิมและไปกู้ใหม่เนื่องจากจะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มตอนปิดบัญชี1ครั้ง และเมื่อกู้ใหม่ก็จะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มอีกครั้ง นอกจากนี้ยังเป็นการรักษาประวัติเครดิตของผู้กู้ได้ด้วยนะครับก็คือเราขายไปเนี่ยนะครับไม่ต้องผ่อนต่อเราก็จะไม่กลายเป็นลูกหนี้ NPL นะครับ 2 กรณีรถยนต์เนี่ยมีมูลค่าต่ำกว่าราคาตลาด ลูกหนี้ก็ควรจะตัดสินใจนะครับว่าลดภาระด้วยการขายแบบขาดทุนหรือคืนรถให้กับไฟแนนซ์เพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้ต่ำที่สุดนะครับซึ่งการชะลอการส่งมอบรถคืนเนี่ยจะทำให้ไฟแนนซ์ขาดทุนจากการขายทอดตลาดเพราะราคาที่ตกต่ำลงตามอายุของรถ ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยจะส่งผลให้ลูกหนี้ต้องแบกรับภาระค่าเสียหายที่สูงขึ้นด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยการมอบรถคืนให้กับไฟแนนซ์ถือเป็นการแสดงให้เห็นว่าลูกหนี้เนี่ยมีความตั้งใจ ในการร่วมแก้ไขปัญหาหนี้ซึ่งลูกหนี้อาจใช้ในการเจรจาเพื่อขอความเห็นใจการผ่อนชำระค่าเสียหายที่ลดลงหรือขอส่วนลดให้มากขึ้นเพื่อบรรเทาภาระหนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับหากหนี้รถเนี่ยกลายเป็น NPL แล้วจะทำยังไงดีล่ะครับถ้าเราไม่ยอมคืนรถ นะครับตรงนี้ไฟแนนซ์จำเป็นจะต้องบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อและใช้สิทธิ์เข้าครอบครองหรือยึดรถซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายในการยึดนะครับหรือนำรถกลับคืนเพิ่มขึ้นอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับและนอกจากนี้นะจะทำให้การเจรจาเรื่องค่าเสียหายเป็นไปได้ยากขึ้นนะครับเนื่องจากการไม่ให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาหนี้ หากไฟแนนซ์ไม่สามารถติดตามนำรถกลับมาได้เนี่ยนะครับก็จะทำการฟ้องร้องดำเนินคดีเพื่อเรียกคืนรถ เมื่อศาลพิจารณาแล้วเนี่ย สถาบันการเงินจะทำการสืบทรัพย์อื่นใดที่ลูกหนี้มีนะครับจากนั้นก็จะมีการฟ้องร้องให้เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยทำการยึดทรัพย์นั้นมาจำหน่าย เพื่อนำเงินเนี่ยมาชดเชยตามคำพิพากษาต่อไปนะครับ และก็แน่นอนนะครับนอกจากประวัติข้อมูลเครดิตและจำนวนความเสียหายที่สูงขึ้นแล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาสสูญเสียทรัพย์อื่นๆของทั้งตัวลูกหนี้เองและผู้ค้ำประกันอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีคำตอบแล้วนะครับจากข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ก็ขอย้ำอีกทีนะครับว่าทางออกที่ดีเนี่ยควรจะติดต่อกับสถาบันการเงินหรือไฟแนนซ์ให้เร็วที่สุดนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเจรจาเนี่ยไม่เป็นผลก็ขอแนะนำนะครับให้ท่านปรึกษาธนาคารแห่งประเทศไทยทางด่วนแก้หนี้หรือโทร 1213 ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเรายังเป็นลูกหนี้ที่เป็นลูกหนี้ดีอยู่นะครับแต่ว่าสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับเราจะต้องทำการวิเคราะห์ตัวเราเองนะครับว่าเราจะผ่อนชำระแบบนี้ไปได้นานแค่ไหนรีบติดต่อสถาบันการเงินนะครับไฟแนนซ์หรือสถาบันการเงินที่ให้กู้โดยด่วนนะครับแล้วก็รีบไปพูดคุยไปเจรจาปรับโครงสร้างหนี้นะครับแล้วก็เลือกวิธีการที่เหมาะสมกับเรานะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่เป็นลูกหนี้ที่เป็น NPL นะครับแล้วก็ไม่มีข้อมูลอยู่ใน เรื่องของ Blacklist นะครับไม่ติด Blacklist เครดิตบูโรซึ่งจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถไปขอกู้เงินหรือไปทำธุรกรรมทางการเงินกับสถาบันการเงินได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารหรืออยากจะเรียนรู้กับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ